พสกนิกรร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงมีพระชนมพรรษายิ่งยืนนานค่ะ ที่ศาลาสิริราช100 ปีโรงพยาบาลสิริราชตลอดทั้งวันมีนักเรียนนักศึกษาจากสถานศึกษาต่างๆทั่วประเทศอาทิโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังรวมทั้งนักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีงานประดิษฐ์สร้างสรรค์คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีที่ได้ร่วมกันประดิษฐ์ดอกพุทธรักษาชื่อว่าพุทธรักษารังสรรค์อภิวันมหาราชาและกระต่ายประจำปีนักษัตริย์วันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำจากดอกไม้ประดิษฐ์สีขาวไปน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายนอกจากนี้นายชูชีพเวหชาติผู้พิการทางขานำนกตั๊กแตนปลาและดอกไม้ประดิษฐ์สารจากใบลานไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเป็นครั้งที่ 4 เนื่องจากทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพอพระราชหฤทัยในผลิตภัณฑ์โดยจนถึงค่ำวันนี้มีผู้ไปลงนามถวายพระพรแล้ว 1,881,102 ราย
ต่อกันที่ศาลาสิริราช100 ปีนะครับโรงพยาบาลสิริราชก็ยังมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศต่างพร้อมใจกันเดินทางมาลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ โดยมีคณะบุคคลทั้งจากองค์กรและสถาบันต่างๆทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดอกไม้และสิ่งของเป็นจำนวนมาก อาทิคณาจารย์และนักศึกษาจากสาขาวิชาเทคโนโลยีงานประดิษฐ์สร้างสรรค์คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพุทธรักษารังสรรค์อภิวันมหาราชาซึ่งเป็นดอกไม้ประดิษฐ์จำนวน5ดอกขนาด5เมตรมีสีเหลืองอันเป็นสีประจำพระชนมวารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งมีความหมายถึงความรักและเคารพบูชาพ่อรวมทั้งขอให้พระพุทธเจ้าคุ้มครองรักษาให้มีความสงบสุขนอกจากนี้ยังมีกระต่ายขนาดยักษ์ที่ทำจากดอกไม้ประดิษฐ์สีขาวซึ่งสื่อถึงนักษัตริย์ประจำปีพระบรมราชสมภพด้วยพร้อมกันนี้เจ้าของร้านเจ๊ดำโภชนาคลอง10ผู้เคยจัดพระกยาหารถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอยู่เป็นประจำได้นำพระกยาหารทรงโปรดอาทิสะเดาน้ำปลาหวานกุ้งแม่น้ำเผาและผลไม้ต่างๆมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย นอกจากนี้ยังมีชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเกร็ดและอ้อมเกร็ดจังหวัดนนทบุรี รวมทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเพชรบุรี เดินทางมาลงนามถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยครับ